จ้าเอ๋สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่คลินิกกู๊ดวิวนะคะ สัตวแพทย์นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาหาน้องถั่วเขียวกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องถั่วเขียวเนี่ยก็ต้องรักษาตัวแล้วก็มีภาวะที่ขาดสารอาหาร
ใช่
แล้วต้องให้เลือดด่วนเราเลยมาที่นี่ ถามว่าไกลไหมไกลชิบหายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูน้องถั่วเขียวกันดีกว่าค่ะเอาล่ะตอนนี้นะคะ แพมก็อยู่กับคุณวิทย์ คุณวิทย์ก็คือผัวของแพม แล้วก็คือพ่อของน้องถั่วเขียว
ครับ
ถั่วเขียวหายออกจากบ้านไปกี่วันนะ 45 วัน ซึ่งน้องเองเนี่ยเป็นแมวที่ไม่ชอบคน ขี้กลัวขี้ระแวง แล้วตลอด 7-8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแพมเลี้ยงระบบปิดอยู่ในบ้าน
ครับ
นะคะ แล้วตอนที่เราย้ายบ้านใหม่เนี่ยด้วยความงกของผัวทำให้เราทะเลาะกันจนเกือบเลิก คุณวิทย์เนี่ยเอาน้องไปใส่ลัง แล้วน้องก็ตกใจแล้วก็กระโดดหนีออกไป
เสียใจมากที่ปล่อยให้น้องหนีเพราะว่าเรานึกว่าน้องออกไปปุ๊บเนี่ยอาจจะมีคนใจดีมาดูแลแต่กลายเป็นว่าพอเจอเนี่ยขาดสารอาหารหมดแรงนะครับแล้วก็ไม่สามารถวิ่งหนีคนได้ใช่ทำให้หมอไปเจอเพราะว่าถ้าเกิดไม่ไปเจอเนี่ยไม่รอดแน่นอนคือก๊อกสุดท้ายของชีวิตแล้วครับ
เหลือแต่กระดูกเลยนะคะ ค่ะ ใช่แล้วน้องเหลือแต่กระดูกจริงๆ แล้วแพมก็ไปบนบานศาลกล่าวทุกที่ทั้งออกไปตามหาทั้งอะไรอย่างนี้ มีโควิดเข้ามาด้วย แล้วแพมก็เป็นโรคความดันสูงคุณวิทย์ก็เลยแบบว่าเป็นห่วงแพม
ครับ
ไม่อยากให้แพมออกไปไหน คุณหมอมิมสาวิตรีสัตวแพทย์ เป็นผู้ที่เห็นแล้วก็ช่วยน้องไว้ เพราะว่าน้องเนี่ยผอมมากแล้วอยู่ในสภาพที่แบบว่าใกล้ตายแห้งกินอะไรไม่ได้เลยนอนพะงาบพะงาบแล้วอ่ะก็คุณหมอก็เลยเอามาแล้วก็ให้น้ำเกลือแล้วก็ช่วยดูแลแล้วถามว่าตัวนี้ใช่ถั่วเขียวไหมตอนแรกบอกตรงค่ะจำไม่ได้ หลังจากให้น้ำเกลือไป2วันน้องก็คือค่าเม็ดเลือดจางใช้ยากระตุ้นเม็ดเลือดแล้วก็ไม่ได้เพราะน้องขาดสารอาหารหนักมากอยู่ๆเนี่ยคุณหมอก็โทรมาบอกว่ามาดามคะหาเลือดให้น้องหน่อยน้องต้องการเติมเลือดเพื่อที่ว่าทำให้น้องนี่มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นเพราะตอนนี้ร่างกายน้องผลิตเลือดไม่ได้โอเคหาเลือดสุดท้ายเราก็มาได้เลือดที่นี่เพราะว่าน้องแมวเนี่ยเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเราช่วยให้ถั่วเขียวมีชีวิตรอดนะคะก็เลยมาไกลถึงโรงพยาบาลกู๊ดวิวราชพฤกษ์นะคะ เอ้ยถั่วเขียว
โอ้โห
โอ้
คนละตัวเลยนะ
คนละตัวกับวันนั้นเลยอะ
จากสภาพวันแรกที่ลุกไม่ได้เลย
ใช่ค่ะโอ้ยน่ารักจังเลยอะถั่วเขียวจำแม่ได้ไหมลูก จำแม่ได้ไหมอะ
ตอนนี้ยังไม่ทานเองนะครับยังต้องป้อนเสริมอยู่แต่ว่าเม็ดเลือดแดงคงที่อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
20%
ค่ะ
ครับค่าปกติก็คือถ้าสวยๆก็30 ครับแต่ตอนที่เข้ามาคือเขาหลักหน่วยเนาะ
30 นะคะ ใช่ค่ะอยู่ที่ประมาณ 8% เองนะคะที่ว่าเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะไปได้เสมอแต่ตอนนี้อย่างน้อยๆเนี่ยให้คุณหมอรายงานตัวหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ ครับชื่อหมอเจครับเป็น
ค่ะ
คุณหมอประจำโรงพยาบาลสัตว์กูดวิลครับ
ค่ะนะคะก็นี่แหละเราก็เลยให้คุณหมอเนี่ยมาช่วยดูแล โอ้ตอนนี้นะคะดีใจมากเลยอ่ะ ถั่วเขียวคิดถึงแม่ไหมลูกกลับบ้านไปอยู่กับแม่นะตอนแรกอะยืนไม่ขึ้นเลยอะตอนนี้คือแบบเริ่มอ้อนได้แล้วอะเขียวไปอยู่กับแม่นะแม่ขอโทษนะ โอ้ลูกแม่ถั่วเขียวก็เป็นแมวที่ไม่ดื้อเลยนะคะน่ารักมากแล้วตอนแรกเนี่ยที่มาเนี่ยสภาพก็คือน้องเดินไม่ได้ตาแบบขุ่นแบบตาหยีเลยอะน้องลืมตาไม่ขึ้นนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณคุณหมอเจด้วยนะคะที่แบบว่าช่วยให้น้องถั่วเขียวเนี่ย happy มากยิ่งขึ้นนะคะ
ต้องขอบคุณหมอเจและหมอมิ้ม
หมอมิมด้วยนะคะทั้งสองท่านเลยที่แบบว่าช่วยสนับสนุนให้น้องเนี่ยมีแรงแล้วก็ไปต่อแล้วก็กลับมาเพิ่มเติมความสุขให้ MadamPam นะคะนี่แต่มาครั้งแรกเนี่ยงงมากเลยหมอขาหมอดู MadamPam ด้วยเหรอคะ
อ๋อพอดีเป็นคุณแม่
อ๋อคุณแม่
ครับ
ดูสิหมอจำแพมได้อะมาวันนั้นน่ะคุณหมอมีอะไรแนะนำแพมไหมคะว่าแพมจะต้องดูแลน้องต่อไปยังไงดีคะ
ตอนนี้นะครับเราตรวจหลายๆโรคเนาะก็คือตอนแรกมีภาวะโลหิตจางนะครับวันนี้ตรวจผลพยาธิเม็ดเลือดนะครับก็คือไม่เจอเชื้อนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ทราบเหมือนกันว่าผ่านอะไรมาบ้างถึงร่างกายได้ผอมขนาดนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เบื้องต้นเนี่ยตัวเอดแมวลิวคีเมียก็ยังไม่เป็นเนาะเลือดจางครับเกิดได้หลายสาเหตุนะครับการขาดสารอาหารก็มีโอกาสที่ทำให้เลือดจางได้นะครับหรือว่าไปกินอะไรมาแล้วทำให้เกิดพวกปรสิตภายในลำไส้ไปดูดแย่งเลือดแย่งสารอาหารก็เกิดได้นะครับวันนี้หมอก็ถ่ายพยาธิให้เราด้วยเดี๋ยวยังไงกลับไปดูอุจจาระนิดนึงถ้ามีพยาธิปนออกมาอาจจะต้องถ่ายซ้ำนะครับ
อืม ค่ะ อื ม อ๋อค่ะ
เรื่องเลือดจางนะครับก็คือตัวของเลือดเนี่ยหมอส่งไปดูแล้วก็คือเขาสามารถผลิตเม็ดเลือดเองได้
ตรงๆนะหมอขาแพมมาตัดใจแล้วนะคิดว่าจะไม่เจอแล้วนะคิดว่ามีคนพาน้องไปเลี้ยงแล้วสุดท้ายมาเจออย่างเงี้ยโอ้โหแทบช็อกน้องแบบมาสภาพจำไม่ได้เลยนะคะเขียวกลับบ้านแล้วนะไปอยู่บ้านใหม่กันนะ
โอ้ยลูกพ่อ
ตอนนี้เดินยืนได้แล้ว
ขอบคุณหมอมากเลยนะครับ
ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
เขียวออกช่องหน่อยเร็วจำได้ไหมเนี่ยกล้องตัวนี้เนี่ย
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋เธอเขียวกลับบ้านเรากันนะ
หมออัปเดตอาการให้แทบจะ24 ชั่วโมงเลยนะ
ถูกต้องคุณหมอแบบว่านั่งเฝ้าอยู่คุณหมอบอกว่ากลัวนะคะกลัว MadamPam ด่า <laughs> ไม่ได้กลัวเลยนะคะกลัว MadamPam ด่านะคะเปล่าหรอกคุณหมอก็ดูแลทุกเคสเนี่ยน่ารักอย่างนี้แหละนะคะ
และในที่สุดเราก็ได้ถั่วเขียวกลับมา เย้ได้ถั่วเขียวกลับมาเป็นสมาชิกในครอบครัว
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเราจะพาถั่วเขียวเนี่ยไปหาคุณหมอมิมเพราะว่าอยากจะให้คุณหมอมิมช่วยดูแลต่อนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สาวิตรีสัตวแพทย์กันแล้วนะคะเราจะให้น้องเนี่ยนอนในตู้ออกซิเจนแล้วก็ให้คุณหมอเนี่ยช่วยดูแลนะคะเป็นการบังคับถึงไม่รับกูก็บังคับหมอนะคะตอนนี้หมอต้อง หมอตั้งหน้าตั้งตาน้องเนี่ยกินข้าวเองยังไม่ได้ก็ให้พี่ตัวเล็กเนี่ยเขาฝากป้อนไปก่อนและที่สำคัญเนี่ยที่มาที่นี่เนี่ยเพราะใกล้บ้านนะคะรู้จักกับพี่หมอมานานแล้วแหละเราก็จะให้คุณหมอเนี่ยให้ยาน้องต่อจนกว่าจะทานข้าวเองได้แข็งแรง
ใช่ ถ้าเธอพูดว่าคลินิกนี้อยู่แถวบ้านน่ะ
สวนสยาม
จะฟังดูเธอไม่มีตำแหน่ง เธอต้องพูดว่านี่คือสัตวแพทย์ประจำตระกูล MadamPam
สัตวแพทย์ประจำตระกูล MadamPam นะคะที่คอยดูแลกับครอบครัวเราอยู่ทำหมันก็ทำที่นี่ฉีดวัคซีนก็ฉีดที่นี่
เจ็บป่วยทุกอย่าง
เจ็บป่วยทุกอย่างมาที่นี่หมดเลยนะคะก็อยู่ที่สวนสยามซอย6นะคะใครว่างมาก็มานะตัวเขียวนะก็คือน้องป่วยอยู่นั่นแหละแล้วหมอก็เอามาช่วยนะคะให้น้ำเกลือสงสารน้อง
ตอนนี้น้องถั่วเขียวก็อยู่ในระยะที่ปลอดภัยแล้วนะครับ
ค่ะใจชื้นขึ้นมาหน่อยถามว่าทำเปื้อนเพราะอะไรพ่อมันนั่นแหละนะคะ
<laughs> ป้อนอาหารแมวไง
แล้วตอนนี้เนี่ยน้องเนี่ยเส้นเลือดก็อวบขึ้นแล้วนะคะอวบขึ้นแล้วก็ให้พี่หมอมิ้มเนี่ยช่วยดูแลนะคะตอนแรกเนี่ยน้องแบบอ่อนแอมาก
ดีใจจังเลยที่แบบว่าได้กลับมาสู่อ้อมอกอีกครั้งมาอยู่กับแม่ใจ่ยักษ์อีกทีนึงนะลูกนะ
ใช อะไรอะไรกูก็เลวสร้างภาพนะน่ารัก
<laughs> เธอลองปิดฝาสิ
นะคะปิดฝาเพื่อ
แล้วเธอจะเห็นอะไรบางอย่าง
เห็นอะไรอ่ะ
ปิดฝาสิ
กูเปิดช่องไว้ให้หมอแบบว่าฟ้องร้องกูได้แล้วค่ะ
<laughs>
ตามมาตรา 7 แห่งพรบสุขภาพ 2550 นะคะแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์พ.ศ. 2560 ถ้าโดนฟ้องเนี่ยก็ทัวร์ลงกันอีกแล้ว
อ่ะ
ไม่เราไม่ยุ่งกับเคสอื่นเราอยู่กับเคสของถั่วเขียวนะคะถั่วเขียวอยู่กับพี่หมอมิมนะ
ขอบคุณหมอยัง
ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะก็ถ้ายังไงเนี่ยเราจะคอยอัปเดตพี่ตัวเล็กเนี่ยคอยป้อนข้าวน้องตลอดนะคะก็ขอบคุณหมอนะคะแล้วก็ถ้าใครอยู่แถวนี้เนี่ยก็แวะกันมาได้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ